YouTube The Search เทรดทองมาอ่านแนวโน้มราคาทองคำแท่งไทย 96.5% ประจำวันที่ 9 สิงหาคม 2565 เวลา 10:15 น.ครับ เป็นอย่างไรบ้างครับแนวโน้มในวันอังคารนี้เรามาดูไปด้วยกันครับ รายวีคบอกว่าราคาทองคำยังคง sideway อยู่ในกรอบแนวต้าน Bollinger Band นะครับ 30,250 บาท แล้วก็แนวรับอยู่ที่ 29,800 บาทครับ sideway อยู่ในกรอบนี้นะครับมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแล้วนะครับสัปดาห์นี้ก็ยังคงอยู่ในกรอบนี้อยู่ครับ 29,800 ถึง 30,250 บาทนะครับราย week บอกว่าแบบนี้ราย day บอกว่าณเวลานี้ครับราคากำลังทดสอบแนวรับ 30,000 อยู่นะครับจะยืนได้หรือยืนไม่ได้แนวรับนี้เป็น Bollinger Band กลางของราย day ซึ่งอยู่ที่ 30,000 ถ้วนๆสะบัดไปสะบัดมาอยู่ระหว่างตรงนี้เลยครับข้ามไปข้ามมาแนวต้านก็อยู่ใกล้ๆตรงนี้ 30,100 บาทครับ 30,100 บาทเป็นแนวต้านแรกนะครับสำหรับวันนี้ส่วนแนวรับก็อยู่ที่ประมาณของรายวีคเลยครับ 29,800 บาทถึง 29,900 บาทนะครับเป็นแนวรับของราย day ในวันนี้เราไปดูกันต่อครับแนวโน้มราคาจะเป็นอย่างไรช่วงนี้ราคาทองคำแท่งไทยค่อนข้างจะสวนกับราคา spot นะครับเนื่องจากค่าเงินบาทแข็งค่ารุนแรงมากนะครับเราก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับ เพราะว่า spot ขึ้นก็จริงแต่ราคาทองคำแท่งไทยไม่ขึ้นนะครับตรงนี้อยู่ที่ค่าเงินบาทอย่างเดียวเราก็ต้องมาอ่านแนวโน้มกันต่อไปครับเมื่อแนวรับอยู่ที่ประมาณ 29,800 บาทกับ 29,900 บาท 2 แนวรับนี้นะครับเราก็ต้องมารอดูว่าเอาอยู่ไหมถ้าเอาอยู่ราคาก็จะมีการดีดตัวกลับได้แต่ถ้าเอาไม่อยู่หลุดลงไปแนวโน้มก็จะไปค่อนข้างไกลนะครับจึงต้องลุ้น 29,800 กับ 29,900 ตรงนี้แนวรับทองคำแท่งไทย 96.5% แข็งพอไหมรับอยู่ไหมเอาอยู่ไหมโต้กลับได้ไหมตรงจุดนี้จึงต้องมารอดูกันนะครับไม่สามารถบอกล่วงหน้าได้นะครับเพราะมันอยู่ที่ค่าเงินบาทและงานนี้นะแนวต้านของราย 4 ชั่วโมงล่าสุดอยู่ที่ 30,000 กับ 100 บาทนะครับ 30,100 บาทเป็นแนวต้านล่าสุดเลยถ้ายืนได้ถึงจะมีสิทธิ์ไปต่อแต่ถ้ายืนไม่ได้ก็จะยืนไม่ได้ครับอารมณ์ประมาณนี้ยังคงไซด์เวย์อยู่ในกรอบนะครับแนวต้านอยู่ที่ 30,100 บาทแล้วก็ 30,250 แล้วก็ถัดไปเป็น 30,380 นะครับ3แนวต้านครับสำหรับตอนนี้ของราย 4 ชั่วโมงนะครับราย 1 ชั่วโมงบอกกับเราว่าณเวลานี้แนวต้านอยู่ที่ 30,100 บาทครับแนวต้านใกล้สุดอยู่ที่ 30,000 กับ 50 บาทนะครับแนวต้านใกล้สุด 30,050 สำหรับราย 1 ชั่วโมง 2 แนวต้านครับ 30,050 30,100 แล้วก็ 31,150 ครับแนวต้านเส้นสีแดง 3 แนวต้านนี้เป็นแนวต้านระยะใกล้ๆเลยนะครับราย 1 ชั่วโมง แนวรับก็อยู่ที่ 29,000 กับ 28,000 ครับ 2 แนวรับเป็นแนวรับตั้งแต่ราย week ไล่ลงมาเลยนะครับทุก time frame ใช้แนวรับนี้เหมือนกันหมดห้ามหลุดลงไปครับถ้าหลุด 29,800 ไปได้หมายถึงแนวโน้มราคาทองคำแท่งไทยจะลงต่อค่อนข้างเยอะนะครับดังนั้นจึงต้องลุ้นให้รับอยู่แล้วดันแนวต้านขึ้นไปครับ3แนวต้านแรกระยะใกล้ 30,050 30,100 31,150 ครับเป็นระยะใกล้นะครับของราย 1 ชั่วโมงส่วนระยะที่ไกลออกไปก็เป็น250กับ350ครับทีละ100 บาทเลยนะครับตรงนี้จึงเป็นแนวต้านของทองคำแท่งไทย 96.5% ในเวลานี้ครับก็ขอให้นักลงทุนทุกท่านนะครับพิจารณาสถานะการลงทุนทองคำแท่งไทย 96.5% กันดีๆนะครับเนื่องจากตอนนี้เนี่ยค่าเงินบาทนะครับมันแรงกว่าราคาสปอตของทองอีกนะครับตรงนี้จึงต้องพิจารณากันดีๆนะครับสวนได้ครับแต่ต้องมีจุด stop loss นะครับถ้าผิดทางก็ต้องยอมแต่ถ้ายังไม่ผิดทางก็ต้องถือลุ้นกันต่อไปครับตรงนี้ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะครับพอร์ตฟ้ามีกำไรสวยงามรวยรวยกันทุกท่านครับผมเฮียยุทธ YouTube The Search เทรดทองมาอ่าน TikTok สำหรับทุกท่านอย่าลืมกดติดตามกันด้วยครับเพื่อไม่พลาดการวิเคราะห์ที่สำคัญครับสวัสดีครับ
นั้นลงมาหาจุดต่ำสุดในรอบนั้น ถ้าเทรนบางทีเราก็เห็นว่าเฮ้ยมันไม่ได้ลงมาราคาไม่ได้ลงมาต่ำสุดนะแต่ถ้าโตพอก็เปิดจบแล้วก็